สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่สงกรานต์ ซึ่งอาจจะนับได้ว่าเป็นสงกรานต์ของไทย ผมขออนุญาตที่จะกราบนมัสการอาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลจักรวาล รวมทั้งคุณงามความดีของท่านชมทุกท่าน ได้โปรดดลบันดาล ให้ท่านชมทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ขอให้ร่ำรวย ขอให้คิดสิ่งใดได้สมดังปรารถนา แล้วก็มีลักษณะพิเศษ ของประเทศไทยอย่างหนึ่ง ซึ่งมันเพิ่งเกิด ในระยะเวลาประมาณสัก 30 ปีหรือ 20 ปีที่ผ่านมา ก็คือว่า พี่น้องทุกท่านจะกลับไปสู่ชนบท ไปกลับไปเพื่อไปกราบ ญาติผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา แล้วก็อยู่กันในครอบครัวมีความสุข จนมีการเรียกขานกันว่าวันสงกรานต์เป็นวันครอบครัว ก็ขอให้ท่านบรรจุ ความ ภาคภูมิใจความปิติปลื้มปิติยินดีให้เต็มเปี่ยมหัวใจ ทั้งนี้เนื่องจากว่าต้องกราบเรียนด้วยความเคารพเมื่อท่านกลับมาต่อสู้กับชีวิต ท่านจะประสบกับความหนักหนาสาหัส ฉกาจฉกรรจ์ของสถานการณ์ในประเทศไทย ซึ่งผมหมายถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ ผมยังไม่เห็นนะครับว่าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นได้ประการใด นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เนื่องจากพี่น้องคนไทยทุกคน โดยเฉพาะยิ่งก็คือพี่น้องในระดับรากหญ้ามีความอดทนอย่างสูง แล้วก็มีความมุ่งมั่นนะและมีความมานะพยายามในการที่จะเอาชนะอุปสรรคนานับประการทั้งปวง และผมเชื่อว่าประเทศไทยรอดได้ด้วยประชาชนครับ ยังไงก็ตามเราอยู่ภายใต้ภาวะการพิเศษก็คือการรัฐประหาร เราหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าแสงสว่างแห่งประชาธิปไตยจะกลับคืนมาสู่ประเทศไทย และกลับมาสู่พี่น้องประชาชนคนไทย ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ปีนี้นะครับ แต่หากเป็นไปไม่ได้ก็ขอให้เป็นปีหน้าฟ้าใหม่ ก่อนหน้าสงกรานต์ครั้งต่อไป เราอาจจะได้มีการเลือกตั้ง เราจะได้เห็นแสงประชาธิปไตยปรากฏขึ้นในประเทศไทย ผมหวังร่วมกับพี่น้องทั้งหลาย ก็ก่อนที่จะกราบลาท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็ขออนุญาตที่จะกราบเรียนอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ท่านทั้งหลายคิดอะไรสมดังหวังปรารถนาทุกประการ คลาดแคล้วจากอุปัตวะพันตรายทั้งปวงนะครับ แล้วก็ร่ำรวยมั่งมีสีสุข ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ